ที่ห้องประชุมภูทอกชั้น 2ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในการประชุมการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช
อ่ะถอดใหม่แล้วกันจังหวะเนี้ยเอาเป็นว่าวันนี้เริ่มรู้ใช่ไหมครับสไตล์ผมเป็นยังไงท่านก็เริ่มนะ อ่ะคำถามที่ผมจะถามทุกวันนะครับถ้าผมเข้านะฝากพี่วินัยด้วยนะครับพี่เหมือนกันนะครับ
2567 จังหวัดบึงกาฬโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมประชุมผ่านระบบออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับนายอำเภอทั้ง
เชื่อผมสิ อันนี้เอาวันนี้วันแรกนะสตาร์ทจะได้รู้นะว่าแนวมันเป็นแบบนี้นะ ไม่เอาแบบเก่านะ พี่วินัยเข้าหรือพี่นคร
8 อำเภอของจังหวัดบึงกาฬเพื่อติดตามสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุทางถนนและกำชับการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ด่านป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
พี่วินัยพูดนะผมนั่งข้าง ใส่หมวกกันน็อกหรือคาดเข็มขัดนิรภัยไหม
นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าสถานการณ์การใช้รถใช้ถนนของจังหวัดบึงกาฬอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้โดยตั้งเป้าไว้ในปีนี้ว่าจำนวนอุบัติเหตุไม่เกิน 16 ครั้งผู้บาดเจ็บไม่เกิน 17 คนและผู้เสียชีวิตไม่เกิน 2 คนซึ่งอยากให้จบที่ตัวเลขอุบัติเหตุวันแรกของ 7 วันควบคุมเข้มข้น 29 ธันวาคม 2566 คืออุบัติเหตุ 2 ครั้งผู้บาดเจ็บ 2 รายและไม่มีผู้เสียชีวิต
วันนี้สถานการณ์ของบึงกาฬเราก็อยู่ในภาวะที่ควบคุมได้นะครับเราตั้งเป้าไว้ในปีนี้อาจจะมีคนเสียชีวิตไม่เกิน2รายนะครับซึ่งณถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับแล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยเราเกิดไม่เกิน16ครั้งตอนนี้เกิดไป2ครั้งแล้ว บาดเจ็บ2ครั้งจริงๆเราตั้งเป้าไว้ไม่เกิน17ครั้งซึ่งก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้มันจบอยู่แค่2ครั้งกับ2ครั้งและไม่มีใครตายเลยนะครับส่วนมาตรการอื่นๆเนี่ยทางทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาสังคมเนี่ยเราดำเนินการร่วมกันนะครับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการตรวจสภาพรถเรื่องของการดูแลพื้นที่ต่างๆมีการดำเนินการเพื่อพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับแล้วก็ ฝากทางพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าให้พวกเราทำงานแค่ฝ่ายเดียวครับท่านครับท่านต้องช่วยพวกเราด้วยนะครับอย่างเช่น กรณีเมาขับเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับท่านครับเพราะว่าเคสที่เกิดขึ้นหลายๆเคสในบึงกาฬเนี่ยประการที่1คือเรื่องของเมาขับประการที่2คือเรื่องของการใช้ความเร็วซึ่งถ้าเกิดท่านไม่ทำทั้ง2ตัวนี้แล้วเนี่ยท่านจะไม่มีชื่ออยู่ในสถิติของจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับท่านก็จะเป็นคนที่ท่านจะฉลองปีใหม่ในทุกๆปีกับทางครอบครัวครับท่านครับและก่อนจบนะครับฝากอีกประเด็นหนึ่งนะครับในกรณีดื่มสุรานะครับจากทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ฝากเตือนทุกท่านว่า กรณีดื่มสุราจนถึงปริมาณแอลกอฮอล์ที่50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย ท่านมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงในการเกิดเหตุถึง2เท่านะท่านนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านดื่มไปถึง100ปริมาณ100นะครับท่านจะมีความเสี่ยงถึง6เท่าในการที่เกิดอุบัติเหตุก็ฝากทุกท่านไว้นะครับว่า อย่าดื่มขณะขับดื่มได้ครับแต่อย่าขับดื่มแล้วพักผ่อนอยู่บ้านจะดีที่สุดครับ
สำหรับสถานการณ์วันแรกของช่วง 7 วันควบคุมเข้มข้น 29 ธันวาคม 2566 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 2 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 2 ราย ไม่มีคู่กรณี กรณีแรกสาเหตุมาจากการขับรถเร็ว ส่วนอีกกรณีอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามาจากการเมาหรือไม่ โดยจะติดตามทั้ง2กรณีด้วยว่าในวันพรุ่งนี้ทั้ง2กรณีมีอาการอย่างไรบ้าง พร้อมทั้งออกมาตรการในการแก้ไขกับทุกๆกรณีรวมทั้ง2กรณีดังกล่าวด้วย เพื่อให้การใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นี้ ประชาชนมีความปลอดภัยและเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข ธินัทยา ณชาเตชะสิทธิ์ สวท.บึงกาฬ รายงาน
ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ